ก็นับได้ว่าวันนี้มาติดตามงานที่สุราษฎร์ธานีก็บรรลุวัตถุประสงค์อย่างผ้าที่ดิฉันถืออยู่เนี่ยเป็นผ้าที่ย้อมจากเปลือกต้นเคี่ยมแล้วก็สามารถทอผ้าเก็บลายได้ สิ่งเหล่านี้เป็นภูมิปัญญาซึ่งแม้แต่ตัวดิฉันเองก็เพิ่งมาพบเจอ การลงพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีในวันนี้นะคะ ในฐานะผู้รับผิดชอบจากส่วนกลางเนี่ยซึ่งสำนักพัฒนาทุนและองค์กรการเงินชุมชนรับผิดชอบการน้อมนำแนวพระราชดำริมาสู่การปฏิบัติในพื้นที่ ซึ่งเราได้มีการดำเนินโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชหรืออพสธ กรมการพัฒนาชุมชนได้มีการคัดเลือกต้นไม้ประจำจังหวัด แล้วก็มีการส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากต้นไม้ประจำจังหวัด มีการปกป้อง มีการอนุรักษ์ แล้วก็มีการใช้ประโยชน์ สำหรับจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีต้นเคี่ยมเป็นต้นไม้ประจำจังหวัด เราส่งเสริมให้ชาวบ้านหรือผู้ประกอบการและพี่น้องที่เป็นกลุ่มเป้าหมายเนี่ยนำเปลือกต้นเคี่ยมมาเป็นพืชให้สีแล้วก็เอามาย้อม
เราไปกระเทาะเปลือกที่ต้นเคี่ยมที่ต้นใหญ่ๆมา แล้วก็เอามาต้ม สี่สิบห้า นาทีค่ะ ต้มเราก็ใส่เกลือ แล้วก็แช่กับน้ำปูนใส สีมันจะได้เข้มขึ้นไปอีก เอาขึ้นจากน้ำปูนแล้วเราก็ใส่ถุงหมักไว้ก่อน แล้วเราก็ซัก
อย่างผ้าที่ดิฉันถืออยู่เนี่ยเป็นผ้าที่ย้อมจากเปลือกต้นเคี่ยมแล้วก็มาทอ ทอด้วยลายประจำจังหวัดและลายพระราชทาน ซึ่งโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกเนี่ยก็เป็นหนึ่งในโครงการที่กรมการพัฒนาชุมชนร่วมดำเนินการอยู่นะคะ ดิฉันมาเจอพื้นที่ตรงนี้นะคะ จะมีปราชญ์หรือกลุ่มทอผ้าที่เขาทอเก่งอยู่แล้ว จนเป็นครูสอนลูกศิษย์ไปได้หลายรุ่นแล้วก็ลูกศิษย์ที่สอนไปไปพัฒนาจนกระทั่งสามารถทอผ้าเก็บลายได้ เก็บลายในที่นี้หมายความว่าด้านหน้าจะเป็นลาย แล้วด้านหลังเนี่ยเขาสามารถที่จะทอเพื่อกลบลายไม่ให้ด้ายพวกนั้นน่ะออกมานะคะ แล้วก็ไม่ยุ่ยไม่ล่น สิ่งเหล่านี้เป็นภูมิปัญญาซึ่งแม้แต่ตัวดิฉันเองก็เพิ่งมาพบเจอ ก็นับได้ว่าวันนี้มาติดตามงานที่สุราษฎร์ธานีก็บรรลุวัตถุประสงค์ก็คือประชาชนกลุ่มเป้าหมายเนี่ยได้น้อมนำแนวทางของการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชต้นไม้ประจำจังหวัดเอาไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของพืชให้สีแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ในการทอผ้าย้อมผ้าแล้วก็ทำเป็นอาชีพและรายได้ ด้านหลังของดิฉันนี่นะคะเป็นผ้าที่ทอแล้วคุณป้าที่ทอเนี่ยบอกว่าลายนี้ขายดีมากทำแทบไม่ทัน สิ่งหนึ่งที่ดิฉันเดินทางมาจากกรุงเทพมาถึงที่นี่ก็มาให้กำลังใจพี่ๆป้าๆที่เป็นชั้นครูนะคะการให้กำลังใจสิ่งแรกเลยก็คือซื้อนะคะซื้อผ้าชิ้นนี้กลับไปเพื่อเป็นการให้กำลังใจว่าฝีมือของป้าๆเป็นที่ถูกใจสิ่งที่ดิฉันฝากไว้วันนี้ก็คือควรจะต้องสอนและถ่ายทอดองค์ความรู้เหล่านี้ไว้ให้กับลูกหลานให้เป็นมรดก